Oh my god!
For your consideration, the Jericho.
Bah!
I'm an animal.
Good job!
สวัสดีชาว Meta Human ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะเป็นคลิปบิวปืนของปืนพกระเบิดในตำนานนะครับ ที่ครั้งหนึ่งมันเคย OP มากๆ แล้วก็โกงมากๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับ นั่นก็คือปืน DE50 นะครับ JAWS นะครับ เมื่อก่อนตอนที่เกมเปิดใหม่ๆนะครับ ปืนนี้เคยเป็นปืนที่โกงมากๆนะครับ ไปได้ทุกคอนเทนต์จบได้ทุกคอนเทนต์ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ มีปืนที่ damage แรงกว่า แล้วก็เล่นง่ายกว่า แล้วก็มีการเคลียร์มอนเป็นวงกว้างนะครับ หรือว่าเป็น AOE นั่นเอง ซึ่งทำให้เล่น ง่ายกว่า แต่ว่า patch ล่าสุดก็ได้มีการปรับ buff ให้ damage ระเบิดแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ buff ในส่วนของ mod Pinpoint Strike นะครับ ที่ใช้กับพกระเบิดนี่แหละ มันเลยกลับมาสู้ปืนอื่นได้นะครับทำให้ปืนนี้สามารถกลับมาสู้พอสู้กับปืนอื่นได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ดีมาก เดี๋ยวเรามาดูบิวแล้วก็ mod ที่ใช้ในคลิปนี้กันนะครับ ว่าผมใช้ เป็นบิวอะไรบ้างแล้วก็ mod อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นปืน DE50 JAWS นะครับ อันนี้เป็นปืนหลักอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ปืน support นะครับ เป็น AW Bingo นะครับ แล้วก็ปืน support อีกกระบอกหนึ่งก็จะเป็น SN 700นะครับ จากที่เห็นหลาย ๆ คลิปนะครับ มันสามารถเก็บ stack ทำให้ระเบิดแรงขึ้นได้ นะครับ แล้วก็พระเอกของเรา ตลอดทุกคลิปนะครับ นั่นก็คือคุคริตัวนี้จะบวกเมื่อเราเอาไปฟัน monster ตายนะครับ มันจะได้ buff หรือว่าฟันก้อนน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งก็นับเป็น monster นะครับ เราจะได้ buff crit rate เพิ่มขึ้น 15%นะครับ แล้วก็ ATK 30%แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับสายเวทก็คือ PSI นะครับ บวกอีก 20%นะครับ ส่วน เซตและ key gear ที่จะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมี2 Lone Wolf นะครับ แล้วก็3 Tile Set นะครับ แล้วก็1 Key Gear นะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่ามันเล่นยากไปนะครับ ล้มบ่อยนะครับ ให้เปลี่ยนรองเท้าหรือว่าหมวกก็ได้ให้เป็น4 Tile Set แบบนี้นะครับ ก็เราก็จะมีโล่ regen ทุกๆ 8 วิจาก buff ของ 4 เซตของ t a s i l i s Set นะครับ แต่ว่าผมจะเป็นแบบนี้ไปก่อนเพื่อรีด damage ออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ มาต่อกันด้วย Bi Calibration นะครับ Bi Calibration นี่จะใช้เป็น Rapid Shot นะครับ เพิ่ม Fire Rate 25%แล้วก็ Max Capacity 40%นะครับ ก็ 2 อย่างนี้ก็ได้ใช้ทั้งคู่เลยสำหรับปืนนี้นะครับ แล้วก็ออฟรองก็เป็น crit rate คู่นะครับ ส่วนของปืน AW นะครับ ก็จะใช้เป็น Rapid Shot เหมือนกัน เพื่อที่เราจะได้ดึง bolt ได้ไวนะครับทำให้เราได้ยิงไวขึ้น ส่วนข้างล่าง ออฟข้างล่างผมยังไม่ได้อัพ <laughs> ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ตีบวกปืนขึ้นไปบวก10เลยก็เป็น weak spot เอาจริงๆก็ใช้ weak spot เนี่ยแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตีบวกปืนมันเลยใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราแค่ยิงเก็บ buff เฉยๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเรื่อง mod ปืนนะครับ mod ปืนผมก็จะใช้เป็น Rocklet Bomber นะครับ Tag Unstable Bomber นะครับ Attribute รองก็จะเป็น Unstable Bomber Damage แล้วก็ Unstable Bomber Crit Damage นะครับ 2 อันนี้ 2 ออฟนี้จะทำให้ปืน DE 50 ยิงติดระเบิดแรงมากนะครับ เพราะว่า 2 ออฟเนี้ยมันบวกระเบิดล้วนๆเลย ซึ่งมันสามารถติด crit ได้แล้ว crit damage บวกเยอะด้วย ส่วน Core Effect นะครับ ทุกๆ 1%ของ crit rate จะได้ Damage Unstable Bomber 0.5%นะครับ ก็ใน stat ตัวละครเรามี crit rate เท่าไหร่ก็จะได้เป็น 1 ต่อ 0.5 นะครับ ส่วน Mod AW Bingo นะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวเดิมเลยสำหรับปืนนี้ เพราะว่ามันเป็นแค่ปืน buff นะครับ ก็จริงๆ เอาแค่ Core Effect หลักข้างบนก็พอแล้วนะครับ ส่วน mod Kukri นะครับ mod Kukri ผมก็มีอะไรก็ยัดๆให้มันไปจริงๆ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มาต่อกันที่ mod ส่วนหัวนะครับ mod ส่วนหัวผมก็จะใช้เป็น Division Expert Tag Luna นะครับ อันนี้จะลด range ของปืนลงนะครับ range นี่หมายความว่า range damage ของลูกกระสุนนะครับ ยิ่งเรายิงไกล damage มันยิ่งลดนะครับ แต่ว่าจะไม่มีผลกับ damage Elemental นะครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับ DE 50ผมบิวมาเป็นสายระเบิดเนาะเป็น Elemental ส่วนมากนะครับ ซึ่งมันจะได้รับผลกระทบตรงส่วนนี้น้อยนะครับ แล้วก็บวก Fire Rate อีก 10% Status Damage อีก 20%นะครับ ส่วน Attribute รอง Attribute รองผมจะใช้เป็น Status Damage กับ Elemental Damage นะครับ เพราะว่า mod ตัวนี้ผมไม่มีเป็น Crit Damage กับ Weapon Damage นะครับ ก็เลยใส่เป็นตัวนี้แทน ก็ถ้าใครใช้เป็น Crit Damage กับ Weapon Damage อยู่แล้วแรงกว่าก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ mod หน้ากากผมจะใช้เป็น Pinpoint Strike นะครับ เพราะว่า mod ตัวนี้เพิ่งได้ buff มาสดๆเลยนะครับ เป็น Final Damage 35%เลย แล้วก็ Attribute รองก็จะเป็น Unstable Bomber Damage นะครับ ใครหาทองได้ก็แนะนำให้หาทองนะครับ แล้วก็ออฟข้างล่างที่สำคัญอีกออฟหนึ่งนะครับ ก็เป็น Unstable Bomber Damage Crit Damage นะครับ 20%แล้วก็ mod เสื้อนะครับ mod เสื้อนี่เอาจริงๆจะใช้เป็นอะไรก็ได้เลย อะไรก็ได้ที่คุณมีออฟรองสวยๆนะครับ คือจะใช้อะไรก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลกับ damage นะครับ core effect หลักของ mod เสื้อนะครับ ไม่ได้มีผลกับ damage หลักเลย ซึ่งคุณไปหาเป็น attribute รองอะไรก็ได้ที่มันสวยๆ 2 ทอง 3 ทองนะครับ มาใส่ก็ใช้ได้เลย ส่วน attribute รองที่ผมไปใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็น status กับ elemental นะครับ เพราะว่าเหมือนเดิมเลย ผมมาไม่ทัน Luna นะครับ หา mod ที่เป็น crit damage กับ Weapon Damage ไม่ได้นะครับสำหรับ Ardent Shield มาต่อกันที่ mod กางเกงนะครับ mod กางเกงผมก็จะใช้เป็น Dead Shot Tag Violence นะครับ mod ตัวนี้นะครับ เมื่อเรายิงติด cri นะครับ เราจะได้ crit damage 5%นะครับ สามารถทับซ้อนได้สูงสุดถึง 45%นะครับ แล้วก็โดนลบล้างเมื่อ reload นะครับ หมายความว่า reload buff ก็จะหายนะครับ แต่เราก็ยิงเก็บใหม่เรื่อยๆนะครับ ส่วน Attribute รองนะครับ Attribute รองก็จะเป็น Crit Damage กับ Weapon Damage นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมหา Weapon Damage ไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยเอาเป็นบอสทองแล้วกัน ส่วน mod ถุงมือนะครับ mod ถุงมือผมใช้เป็น Crit Amplify นะครับ Tag Violence ก็ mod ตัวนี้ Core Effect ก็บวกตรงๆเลย Crit Rate 10% Crit Damage 15%นะครับ ส่วน Attribute รองก็จะเป็น Crit Damage แล้วก็ Weapon Damage นะครับ mod รองเท้าผมก็จะใช้เป็น Rust Hound นะครับ Tag Violence Core Effect ของ mod ตัวนี้นะครับ ทุกๆ 10%ที่เลือดเราหายไปนะครับ จะไปบวก Weapon Damage กับ Status Damage 4%นะครับ ก็หมายความว่าเราใส่เซตเลือดน้อยใช่ไหมที่เป็น Translate Set มันหายไป 40%ก็ลองเอา 10 ไปคูณ 4%ดูนะครับ ก็จะได้เป็น stat ของ mod ตัวนี้นะครับ ส่วน Attribute รองก็จะเป็น Crit Damage กับ Weapon Damage นะครับ ส่วนหนังที่ใช้ craft หน้ากากนะครับ ผมก็ใช้เป็นหนังกระต่าย Lucky Rabbit นะครับ ส่วนใครไม่มีหนังกระต่ายที่เป็น Lucky Rabbit นะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัวหนัง Golden ตัวนี้ได้นะครับ บวก Weapon Damage กับ Status Damage 12%แต่ว่า stat ตรงนี้จะไม่คงที่นะครับ จะเปลี่ยนไปทุกๆวินะครับ ส่วน Cradle ที่ใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ หลักๆก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นปืนพก แล้วก็ Elemental 2 อันนะครับ แล้วก็เรียกสัตว์นะครับ แล้วก็ Tactical Leaf แล้วก็ Mark Strike แล้วก็เป็น Explosive Bonus นะครับ หรือว่าของ Unstable Bomber นั่นแหละ ที่เหลือก็ลองปรับใช้ดูนะครับ หรือว่าจะใส่ตามผมก็ได้ Deviant ที่จะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีน้อง mage กับมังกรนะครับ มังกรนี่คือน้องไดโนตัวเขียวๆนี่แหละ ตัวนี้จะช่วย craft อาหารให้เรานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เอาไว้ใส่กระเป๋าไปทำ damage นะครับ ก็ที่สำคัญเลยก็คือ skill rating ต้องเป็นเลเวล5นะครับ ไม่งั้นไม่แรงนะครับ น้องไดโนนะครับ ก็ต้องเป็นเลเวล5เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะให้เขา craft อาหารให้นะครับ เพื่อที่จะได้ stack ถึง 38%นะครับ นี่แบบนี้ ส่วนใครที่ craft อาหารมาแล้วนะครับ มีมังกรหรือว่าไดโนเลเวล 5 เหมือนกันนะครับ แต่ว่า craft ออกมาแล้วไม่ถึง 38% นะครับ ก็แสดงว่าเราใช้งานเขาหนักไปนะครับ ลองดูที่ค่า mood ตรงนี้นะครับ ถ้ามันต่ำกว่าประมาณสัก 90 ลดไป 89 นะครับ ก็ มันจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็ buff ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน buff อาหารที่จะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีฮอทดอกเจ้าเก่าเจ้าประจำของช่องนี้เลยนะครับ ทุกคลิปนะครับ ส่วนในคลิปนี้จะใช้เป็นเนื้อของเนื้อหมูนะครับ เพราะว่าจะได้ buff Unstable Bomber Damage อีก 2%นะครับ แล้วก็อย่าลืมให้เชฟไดโนเสาร์เวล 5 ครับให้ด้วยจะได้เพิ่มอีก 38%นะครับ ส่วนอีกอาหารหนึ่งที่จะกินคู่กับฮอทดอกนะครับ ก็จะเป็นตัวปอเปี๊ยะตัวนี้นะครับ ซึ่งปอเปี๊ยะตัวนี้จะบวก Elemental Damage 5-15% แล้วก็จะได้ double เมื่อเลือดเราต่ำถึง 40 นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีสูตรอาหารตัวนี้นะครับ สูตรอาหารตัวนี้ได้จาก Event Luna นะครับ ซึ่งใครที่มาไม่ทันวิธีแรกก็คือให้เราไปที่ Event นะครับ แล้วก็ Visional View แล้วก็กดไปที่หัวข้อที่ 2 นะครับของ Starfall แล้วกดมันจะมีอยู่มุมขวาล่างนะครับ เป็น shop นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อสูตรอาหารได้จากที่นี่เลยนะครับ นี่ สูตรอาหารอันนี้ใช้เศษ Starfall 100 นะครับ แลกแล้วก็ปลดล็อกเลยนี่ มันจะเขียนว่า Unlock สูตรปอเปี๊ยะของเรานั่นเอง แล้วก็ที่เหลือใครอยากแลกก็ ลองแลกได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี mod ลูน่ากับสัตว์เลี้ยงลูน่านะครับ ก็สามารถมาสุ่ม ที่นี่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มสัตว์เลี้ยงของลูน่านะครับ สุ่ม skill rating level 3 ขึ้นไปนะครับ ใช้ 1,800 แต้ม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น mod ลูน่านะครับ แนะนำให้เปิดกล่องนี้ เพราะว่ากล่องนี้ไม่คุ้มนะครับ กลับมาเรื่องอาหารกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ส่วนน้ำเราก็จะกิน Windical Drink นะครับ ตัวนี้เลยสำคัญเพราะว่าเราเล่นสายเวทเนาะต้องเป็นน้ำอันนี้อยู่แล้ว Windical Drink ส่วนอันนี้ไม่ได้มีผลกับ damage นะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เพราะว่ากระโดดได้ 2 ชั้นนั่นเอง จะกินหรือไม่กินก็ได้ เดี๋ยวเรามาดู damage ของปืนนี้กันบ้างนะครับ แบบไม่ buff แล้วก็ไม่เรียกสัตว์เลี้ยง แล้วก็ไม่ mark Blue Eye นะครับว่า DPS กับ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ DPS ก็ไปหลักแสนนะครับ ส่วน1 max ก็ประมาณ 500,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู DPS ของปืนกระบอกนี้ตอน full buff กันบ้างนะครับว่า DPS จะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้จะยังไม่ใช่ full ลำนะครับ เพราะว่า full ลำจะต้องฟันน้ำแข็งด้วยนะครับ อันนี้จะยังไม่ฟันน้ำแข็งนะครับ ก็ให้เรายิง Mark AW เพื่อที่ Hot Dog เราจะได้ทำงานนะครับ แล้วก็ รอสักพักหนึ่งเรียกน้อง mage ออกมา รอน้อง mage ทำงานแล้วก็ยิงได้เลยครับ นี่ ประมาณ 300,000 DPS นะครับ แล้วก็1 แม็กก็ประมาณ 1.5 ล้านประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู damage ตอนลำแล้วก็ฟันน้ำแข็งกันด้วยนะครับว่า DPS จะขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะว่าคุคินี่เป็นพระเอกของการลำนะครับ ก็ให้เรา mark bullseye แล้วก็วางน้ำแข็ง วางน้ำแข็งเสร็จก็ควักมีดมาลำ ก็เรียกน้อง mage ออกมา แล้วก็ยิงได้เลย จะสังเกตได้ว่า damage ระเบิดขึ้นไป 300,000 DPS 400,000 นะครับ แล้วก็1 แม็กประมาณ 2 ล้านกว่า ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีลำแบบขั้น advance นะครับสำหรับ build นี้นะครับ รีด damage ออกมาได้เยอะที่สุด อย่างแรกให้เราเอาปืน snipe SN 700 หรือว่า snipe ระเบิดมายิงเก็บ stack ให้ครบ 5 stack นะครับ แล้วก็สลับเป็น AWP นะครับ ยิงก่อน 1 ทีนะครับ แล้วก็ปาน้ำแข็งลง แล้วก็รอสักพักหนึ่ง เรียกน้อง mage นะครับ แล้วก็ฟันน้ำแข็ง รอน้อง mage ทำงานแล้วก็ยิงได้เลย จะสังเกตได้ว่า damage ระเบิดขึ้นไป 600,000 700,000 DPS เป็นล้าน 1 แม็กนี่ 5 ล้านนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปบิวปืนในคลิปนี้นะครับ ก็ปืนกระบอกนี้เอาไปยิงจริงๆ damage หายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังแรงอยู่ถือว่าแรงมากด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยอะไรติดตรงไหนนะครับ ลอง พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Wow, how do you do that?
Oh, magic.
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร